มันก็ต้องลุ้นสิต้องซื้อบัตรกลุ่มปิดก่อน
เออ
เพราะ
แปลงโฉมออกมาได้หล่อมาก
หัวสุดท้าย
เดี๋ยวจะไปหาพี่เอิร์ธนะครับ
สามสอง เยี่ยมสามสอง ยิ้มกับไม่ยิ้มด้วยนะคนหนึ่งสามสองสามสอง เยี่ยมเยี่ยมป้ายป้าย หนึ่งสอง สองสาม
เสื้อไปไหนแล้วไม่รู้
อ่า บิดตัวนิดนึงให้เห็นเชฟหน่อยโอเค
นี่นะครับมีคนถามหาพี่เอิร์ธนะครับพี่เอิร์ธมาแล้วนะครับ
สามสอง
เป็นไงบ้างครับทุกคน
บิดให้เห็นเชฟ
ก็ได้บอก
เออเออโย ขายบัตรในแล้วขายบัตร อี พี นะครับผมว่าเราแต่งตัวมาทำอะไรนะครับ ให้เห็นว่าแปลกๆนะครับไม่เห็นเยอะนะครับ เห็นว่าเห็นว่าพระเอกพระเอกเพิ่นกินเขาอยู่พี่น้องรอแป๊บหนึ่งเด้อเบิ่งอัน เบิ่งพรีเซนเตอร์กัน พาไปเบิ่งแนวกิน ล้างห่านล้างครัว เออมีส้มตำ มีผัดเผ็ดปลาดุก มีไก่ทอดนะครับน้อง เออ พวกข้าวเจ้า
ใช่ค่ะ
เราไม่ทำยัง
ไกลส่งไกล
ยุ่งยำถึงเลยจะดีขึ้นแต่
ใช่ครับแดนชายหล่อมากครับนี่โดยเฉพาะคนนี้ครับผม พระเอกเวอร์
ว้าว ได้ทรงเดียวได้ได้ได้ครั้งเดียวนะทรงนี้ ต้องทรงที่ช่างทำให้ตัวเองทำมาคนละแบบเลย
สวัสดีครับพี่มานี
ติดตามได้เลยครับโปสเตอร์จะออกมาเป็นยังไง
เฮ้ยทำไมควันหัวออกแล้วบาดเนี่ย เวฟหล่อมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ในเมื่อวานนะครับ
ดูพี่โอมพี่โอมกำลังนั่งสมาธิอยู่นะครับตอนนี้ พี่โอมกำลังจะเข้าสมาธิแล้วนะครับ ไม่นางนี่
แดงไหนอ่ะทุกคนเขาแดงหมดเลยครับเราก็อยากแดงเหมือนเพื่อนเหมือนกัน
โอ้โห อยากดูพี่โอมฮะนะ
นี่ไงอยู่นี่ครับ
พี่โอมขายบัตร อี พี นี้หน่อยเร็ว
อ่าวันที่สิบหกนี้เจอกันครับกลุ่มปิดที่เพชรนนตุ่น อี พี เท่าไหร่นะ
อี พี ห้าสิบสี่
อ่าซื้อบัตรเข้ามาดูเยอะๆนะครับ
ครับผมซื้อบัตร อี พี ห้าสิบสี่ได้ดูไลฟ์สดคืนนี้ด้วยนะครับ
อี พี นี้ อี พี แรกของผมนะครับไม่รู้ว่าผมจะได้เป็น character อะไรแต่ก็ก็รอติดตามด้วยนะครับอาจจะตลกตลกบ้างอาจจะมีแบบ เซอร์ไพรส์ดีกว่ารอดูเซอร์ไพรส์ดีกว่าเนาะ รอดูเซอร์ไพรส์ดีกว่าครับซื้อบัตรเข้ามากันเยอะๆเนาะ จะได้เจอกันครับ
หล่อทุกคนและสวยมากใช่ครับ โดยเฉพาะคนนี้ครับหล่อมาก
เห็นได้ค่ะเห็นได้เห็นเห็นหน่อยให้เห็นหน่อยอย่าปิดคักลายมันจะเป็นประแดก
ให้เห็นอยู่ได้ครับแต่ว่ากับว่าได้ให้เห็นหลายให้เห็นน้อยเดียว เขาก็เห็นเบิดแล้วล่ะ ชุดก็ได้
เหลือหลายคนอยู่ตาพอ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
น้องน้ำโตเกียวมิวสิกนะคะฝากเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะในวันที่แปดตุลาค่ะเปิดวงนะคะ แล้วก็วันที่สิบหกนะคะกลุ่มปิดเพชรนนตุ่นค่ะ
ไม่อย่างไรโอ้ยแต่ละคน ไม่รู้สิไปทางไหน น่าคุยกับพี่เอิร์ธไหมครับทุกคน ได้มาอะไรเยอะๆนะครับขอบคุณนะครับฟังๆครับ
ตามชุดนั่นแหละ คล้ายๆเดิมแต่นิ่งขึ้นหันมาหันหันซ้ายหันขวาแล้วก็ติดกล่องสำหรับพ่อ
ฝั่งกระจกฝั่งนู้นนะครับเห็นไหมครับคุณชินจังกลับแล้วครับชินจังกลับแล้วครับ ไลฟ์สดคอนเสิร์ตนะครับผมที่ตะวันแดงนะครับผมมหาสารคามนะครับคืนนี้นะครับ ตอนนี้ทุกคนเริ่มหิวข้าวแล้วนะครับผม มีอยู่นะครับผมเซอร์ไพรส์นะครับผม อี พี นี้มีเซอร์ไพรส์เยอะมากนะครับ เปิดฤดูกาลสีแดงแดงยอดขอให้ปัง ไม่รู้ใช่ชุดนี้หรือเปล่านะครับพี่ๆครับ ดูพี่แก้ว ใครเนาะใครชื่อพี่แก้ว
อยู่เนาะ มาค่ะคนต่อไป
โอ้
ชุดนี้เท่าเด็กหนึ่งคน
ว่าถ่ายเปิดตัวแล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะทุกคน
ว่าถ่ายเปิดตัวเลย
แต่มันไม่ใช่ชุด character ที่วางไว้ให้เลยอะ
ไม่รู้ว่าจะใช่ชุดนี้หรือเปล่า
เออ
ต้องรอดูนะคะทุกคนต้อง
ชุดนี้มิดแกนบ่นี่
ต้องรอติดตามไปลงมิดแกน
มิดแกนหรือมิดชาชีพ
มิจฉาชีพค่ะช่วงนี้กระเป๋าเงินแห้ง
อ่าต้องมีภาพมีภาพสร้างรายได้ไหมครับ
เอ่อ creator creator สร้าง creator สร้างรายได้ก็สามารถ
หน้าบ้าน
เป็นไงคะ
เลย
เป็นไงคะชุดนี้พี่นิกกี้ว่ายังไงคะ
สวยค่ะ มิดแกนค่ะ
ชุดนี้น้ำหนักเท่ากับเด็กหนึ่งคนนะคะคอยหนักแห้งตัวนี้ แบบเลือด
นี่ใช่ไหมครับ คนนี้ใช่ไหมที่พวกพี่ๆถามหา
พี่เจนี่ซีโฟสองค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้มค่ะ
โอ้คนนี้พี่แก้มพี่กีตาร์พาน้องไปอ่าอะไรนะ ไปแข่งนะครับพาน้องบอลไปแข่ง
วิดีโอท่าเดิม
ไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลย
ไปค่ะ ไปดูยูริกันดีกว่าครับทุกคนไปเบิ้งพระเอกซีรีส์
เดี๋ยววันนี้โอเค
เหมือนเดิมนะจำได้ไหม
เดี๋ยว
จำได้
พี่ทางงานพี่ record นะสักครู่นะนับให้สามสองหนึ่งโอ้โทษ
สดใสสดใสสดใส
อันนี้ชุดที่สองแล้วนะครับ ของยูรินะครับ
กันกันกันไม่
อีกรอบ
หนึ่งสุดท้ายท้ายหนึ่งหนึ่งสองสามสดใสสดใสส่งความสุขส่งความสุขสดใสอ่าเออมองกล้องนิ่งนิ่งนิ่ง
สามสองหนึ่ง
โอเค
เอามีครึ่งครึ่งตัวนะครับ
สวัสดีครับผม
ถ่ายรูปไปเลยครับเห็นเพื่อนจอเบิ้งเยอะแถวนี้แหละ
ครึ่งตัวนะคะเน้นหน้านะเน้นหน้าสดใสด้วยหล่อด้วยสดใสด้วยเท่ด้วย
ผู้บ่าวขามา
สอง
บอสไปธุระครับ
สามสองมองทางไปนี่นะ
สกายถ่ายไปแล้วครับ
สามสองมองกล้องหน่อยสามสองอีกตัวมาหาพี่นิดเดียวเยี่ยมใช่มองทางได้เยี่ยมสดใสมองกล้องอีกครั้งนึงชีวิตเยี่ยมอีกตัวกลับคืนมานี่เฮ้ยโอเค
เรียบร้อย
เป็นตัว
ผู้ชายคนนี้ใครเอ่ย
ผู้ชายคนนี้คนนั้น
คุณคุณผู้คารังคุณ
คนไหนวันนี้ขึ้นหนาวะ
ศิลปินเหลือใครอ่ะ ศิลปินเหลือใครไม่ถ่าย
มีคนถามหาสกายครับ
วันถ่ายหรอ
สวัสดีครับ ขั้นข้อกินกับปูแล้วขั้นข้อ
รอครับ หน้าใสกิ้ง
เพราะใช้ฟินเดนครับ
ฮะ หน้าใสใส่ฟินเดน
นะ
เขาเศร้าพอดีเหรอเมื่อวันติ
เอาติ ได้แล้วเนาะยังอ่ะ หน้าใส ใช้โตเกียว
ต้องใช้เซรั่มโตเกียวครับ
เออเซรั่มโตเกียวเซรั่มแบนโซเซรั่มดานิก
วันนี้ก็เสียเสียงสีชุดแบบสื่อสารนิดนึงนะครับคือว่าไล่แต่ชุดแรกก่อนว่าขออยู่แบบชุดแรกจะเป็นเหมือนแบบ ภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับ คล้ายกับว่าคนที่วาคีอยู่หลังอูฐไหมพี่น้อง
เอาคนใจเลยครับ
ว่าเป็นยังไงกี่ ว่าพ่ออ่านอวยเหรอบอก
เออกับว่าใส่สุดนี้
เอออวยไปพี่น้องไว้ฝากติดตามไปด้วยครับ
เพิ่นบ่เห็นเบิดให้เห็นเพิ่งเดียว
ส่งไปให้ฝั่งนี้ส่งไปให้พี่พี่ช่างแต่งหน้าเออ เออ นี่
เออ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 จงเป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขีเถิดนา
ไปอีก
ทางตัวอายมันขอตายตาม
นี่
ทางตัวอายมันขอตายตามอึมยังจะร้องของให้หัวใจเด่นสะสายโศกเปียไร
ส่งให้ประตูนี้มีคนมีคนเดินเข้ามาประตูเออ รอให้คนเดินเข้ามาในประตูฟัง
ขอหันไปห่วงตะวันเก็บตีตสมควรน้องผู้เดียว รักบดเบี้ยวแห่งเหี่ยวอับเฉาเขาผู้มาทีหลังในหนังใจน้องหู
โอเคครับ
เอาจะสิครับ
ไม่รู้ว่าครับว่ามีใครสร้างเพจให้น้องหรือยังเดี๋ยวรอไปตามขั้นตอนนะครับพี่ๆครับ
อ่านคอมเมนต์เนี่ย
ก็อ่านอยู่เนี่ย
ไปค่ะไปเสร็จแล้วมา
นี่ดีเขาถามว่าอันสามเขียนให้น้องไปนี่เพิ่งตอบไปเมื่อกี้ อัน กล้องกับครูถ่ายระบอครับ
อัน
ใช่ครับถ่ายแล้ว
หรือว่ามันล็อกล็อก
ผู้ใดเดียว
อันนี้เต็มตัว โอ้ย ตั้งแต่กันเดินลูกเด้อ กล้องเสร็จแล้วสกายใช่ไหมเหลือแค่นี้ใช่ไหม ในเสื้อเตรียมนะลูกเอเนจีบูทบูทได้แล้วซับหน้าซับตาเด้อ
ต้องเรียกตัวนี้แล้ว
ได้ค่ะในเสื้อชายหญิง
ซีแกมกับลีโอไปงานแล้วครับ
จะดูภาพรวมด้วยแล้วค่อยแยกแยก
ซีแกมกับลีโอไปงานแล้วนะครับ เซนเซอร์เอเนจีบูทบรูซเมียสร้างแล้วลูก
รอรอชุดอยู่เลย
คุยกับพี่โตโน่ก่อนนะครับทุกคนพี่โตโน่ก็สะดวกคุยอยู่นะ
อ่า
ชอบเดนชาย ลงการเต้นหกคนลายเต้นดีมาก ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ
เติด
ฮะ
เติด
แจ็คเขาจะว่าชอบเดนชายหก หกคน
คือพันไม่พันคือพันในประเด็นนี้เพื่อเต็ด
เอาเที่ยว คุยกับเพื่อนเนี่ยเอาคุยคุยกับเพื่อนเมืองเพื่อที่ได้
นี่เอ้านี่ดีมีคนบอกว่าพยาเซนหล่อครับดี สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ ไม่พูดยังไงทำไง
เขียนได้
ฮะ
เขียนได้เขาบอกเปิดเลย
นี่ทรงผมใหม่น้องทรงผมใหม่น้องเวฟครับ
อะไร
ทรงผมใหม่น้องเวฟครับผมอ้าว ก็ถือว่ากันเหมือนบางระจันนะครับ
ทำไมบอกว่าเป็นบางระจัน
ขอบคุณนะครับ
บางระจันตรงไหน
เพื่อนเขียนเนี่ยคนใจเพลงประกอบ
ทุกคนว่าน้องเวฟเหมือนทรงผมเหมือนบางระจันไหมครับ
เขาบอกว่าไป international นี่ พี่แต้มเขาบอกว่าเป็นทรงผมต่าง
โชคใช้ดาวเหนือ
เจ้ามาบางระจันอะไร โอ้ย เดชชายใหม่มาหรือยังคะ มาแล้วคนที่ห้า
คนที่ห้ามาแล้วนะครับผมคนที่ห้าก็คือน้องโอมนะครับผมแต่ว่าอีกคนนึงกำลังจะมาเห็นว่าจะมาวันที่สิบ ห้า
หรือเปล่า อาจจะต้องเซอร์ไพรส์
อาจจะ ไม่แน่นะครับผมต้องรอติดตามนะครับผมว่าจะมาวันเท่าไหร่นะครับผมแต่มาแล้วแน่นอนนะครับผมตอนนี้ เป็นกำลังใจให้น้องเวฟนะคะน้องเวฟก็จะถึงแล้วค่ะ
ครับ
เขียนคอไปตามพอบอกไป
ทรงงูเห่าทรงงูเห่าเวฟทรงผมมีคนว่าทรงทรงเพมทรงเพมมานะ
แผ่แม่เบี้ยวอ่ะ
กำลังใจน้องเวฟนะ
คือว่าคือว่าแม่ฝันครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ นี่ร้อยสิบหกวันชายร้อยที่สิบหกจ้าอ๋อต้องรอลุ้นนะพี่พวกเราก็ยังไม่เห็นหน้า
ใช่
ต้องต้องรอลุ้นทุกคนก็ติดตามเราลุ้นไปพร้อมกับพวกเราด้วยนะครับบอกเลยว่าเป๊ะแน่นปังทุกคน
ทานข้าวกลางวันหรือยังครับทานแล้วนะคะผมทานแล้วก็ วันนี้ก็เป็นส้มตำไก่ทอดนะครับผมแล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุกนะวันนี้พี่ผู้ก็เป็นเจ้ามือทำข้าวให้ทานอีกแล้วนะครับทุกคน
หน้าหลังบนล่าง
น้องผู้ต้องเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
คุณมาแล้ว
กำลังใจกำลังใจน้องเวฟสู้ๆนะ นี่ครับผมน้องโอมแดนเซอร์ใหม่คนที่ห้านะครับผมนี่พูดคุยกับแม่พี่ๆได้เลยนี่
น้องเวฟคนจะดัง
คนจะดังเจออุปสรรคแบบนี้แหละผมบอก
โดนดึงมาเท่าไหร่เยอะไหม
น้องเวฟคนมันจะคนมันจะดังมันจะเจออุปสรรคแบบนี้แหละสู้
โอ้ยสาธุครับผมขอให้หลังจากนี้ปังๆแล้วก็ได้มีชื่อเสียงของเขาบ้าง
ๆมาแล้วรวมทีมทีมเร็วๆชอบดูยันชายเอ้ยมาเลยมานี่มานี่มานั่งนี่มานั่งนี่
นั่งลง
มานั่งคุยเร็วๆมานั่งคุยด้วยกันเร็ว
เอาตั้งอยู่
นี่ครับผมวันนี้มาครบสี่นะครับผม
ตื่นตื่นแดนหญิงตื่นจ้าเช็คความเรียบร้อยแล้วฮัลโหล
เหมือนพระเอกไทยนะ
รวมแล้วอีกหนึ่ง
หมดกันหน้าเกาหลี
ส่งกำลังใจให้น้อง
แต่แม่แม่บอกว่าพระเอกไทย
น้องเวฟน้องฟุกมาอยู่ด้วยกัน ต่อขึ้นทุกวันจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
น้องเวฟเลยใช่ยังไม่ใช่
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม
เป็นทุกคนยกเว้นตัวเอง
บอสบิ๊กเลี้ยงลูกไก่ลูกๆไก่ดีมากๆครับเลือดใช่ครับผมบอสบอสบิ๊กประคบประหงมอย่างดีเลยครับ
ไม่มีรองเท้าใช่ไหม
ยังแล้วเราอยู่แต่ลูกแม่สู้ๆนะครับน้องเวฟ
ขอบคุณครับ
พวกเราขอบคุณครับ
ได้กลับบ้านมาหลายล้านเท่าเลยนะ
เออ
ก็คือกลับมา
ครับ
สีหนุ่มหล่อ
พี่แบบว่า FC เรา FC เราติดตาม
พี่กีตาร์พาน้องบอลไปแข่งที่กทมนะครับผมไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
น้องเวฟหน้าคล้ายพ่อสมจริง
เช็คตัวเองเช็คความเรียบร้อยเร็วจะเผื่อจะได้เจอ
พี่เชื่อมโตเกียวมิวสิกสร้างเสร็จไหมครับอ๋อน่าจะ
กำลัง
กำลังหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกัน
กำลังคาน่าจะกำลังกำลังจะทำนะครับผมเขาเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับผมก็อะไรแบบอาจจะชุลมุนนิดหน่อยครับผมต้องรอกันนะครับรอติดตามได้เลยนะครับผมถ้ามีการสร้างเพจเราอาจจะช่วยกันแชร์นะครับ น่ารักทุกคนครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวถ้าถึงเวลาอาจจะตามไปสารคาม
ไปกับใคร
ฮะ ไปคนเดียวก็ไป
บอบบี้ถือมือสร้างโลก
มือน่ะ
ฮะ เอาก็ไปงานไป
ขอใช่ครับผมบอบบี้เก่งมากๆนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกๆครับผม
แต่จะกลับยังไง
นึกว่าดาราแล้วชาย
ไปได้แล้วแต่กลับยังไง
เดี๋ยว
ไม่แกไปยังไง
ถาม
แดนเซอร์ชายไม่ครบหก
ถามถามว่าเราโอ้ใจใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆนะครับผมจะว่ากันนะ
เกินเท่าไหร่
น้องเธอชายยังไม่ครบหกคนใช่ครับผมตอนนี้ขาดอีก
ห้าหลัก
เหรอ
คนหนึ่งนะครับ
หลักแรกอะไร
แต่ว่าอีกคนหนึ่งจะมาในเร็วๆนี้นะครับผมก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ
หลักแรกเลข เหรอ
มอร์นิ่งค่ะหนุ่มสู้ๆนะลูกขอบมอร์นิ่งครับ
แล้วจะไปคุยกับใคร
มันยังไม่จะเข้าไปคุย
ตอนนี้ชายไม่ค่อยครบแต่แต่ถือว่าที่ไอ้ที่ขึ้นไหนเด้อกัน
ว้ายเอาขอให้ถือนะครับขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อบริษัทกะรางวัลไก่เคียงเด้อ
พี่โอมพัก
ครับบอกว่าโอ้ขอบคุณคร
พักค่ายเหรอครับ พี่โอัมพักค่ายเหรอครับไม่ครับโอมพักบ้านบ้านโอมอยู่ขอนแก่นเหมือนกัน
บ น้องเวฟหน้าเหมือนพระเอกหนังจีนนี้หนังจีนหนังไทยก็มาเด้อน้องเวฟอ่ะ
ใช่ดาราหน้าตาดีกันทุกคน
น้องเวฟหนังเอก
แชร์ให้แล้วนะขอบคุณครับทุกประเทศ
เป็นหมดเป็นในทุกประเทศแล้วนะนี้เหมือนเหมือนมีคนหมีนะ
น้องเวฟหนังจีนหนังไทยก็มานะครับผมคืนนี้ไลฟ์กี่ทุ่มครับห้าทุ่มครับเริ่มแสดงห้าทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมนั้นชายเต้นดีเต้นเต้นถึงชอบขอบคุณครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับก็เต็มที่กับทุกๆงานเลยนะครับผมพวกเราแดนเซอร์ชายโตเกียวมิวสิกนะครับ
คืนนี้เริ่มทุ่ม
มุมนี้สดใสขอบคุณนะครับผมความมังทุกคนเลยขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมน่ารักทุกคนเลยขอบคุณครับ
อันนี้เหรอ
กำลังโทรไป
ขอน้องเวฟได้เงินคืนเด้
มันบล็อกแล้ว
อ กำลังใจน้องเวฟเด้อนี่มีคนให้กำลังใจเวฟนี่มาคุยด้วยหน่อยเดียว
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ส่งมาให้ตอนนี้กำลังลองโทรไปไปด่าคอลเซ็นเตอร์
อ่า น้องเวฟกำลังเรื่องทำเรื่องนะครับผมติดต่อนะไปติดต่อธนาคารแล้วก็ติดต่อ่
ใช
ทาง สถานสถานีตำรวจนะ
ตม
เขาโทรมาหลอกให้โอนหรือว่ายังไง
ครับผม
มันเป็นแบบว่าให้สแกน
เสน่ห์ของคอนต้องมีแดนชายด้วยถึงจะน่าดู
ใช่แล้วแบบว่าเหมือนเราเราไม่เคยทำ statement กับมัน
ก็เป็นสีสันไปนะผมแดนชายแดนหญิงก็เป็นสีสันแตกต่างกันไปนะครับผมแล้ว
แล้วจะลงอะไรได้ไง ไม่ได้สแกน
มันคืนไม่ได้มันมันสำเร็จไปแล้ว
แต่คน คนอ่าจะดูนะครับผมก็มัน
ถ้ามันยังค้างอยู่อะดึงกลับได้
มันผู้ชายก็มีเสน่ห์ของผู้ชายผู้หญิงก็มีเสน่ห์ของผู้หญิงนะครับแต่ว่าเมื่อรวมกันเมื่อไหร่สนุก
แต่ถ้ามันโอนไปแล้วอ่ะ
แม่
แน่นอนนะครับผมก็โตเกียวมิวสิกเรามีให้
โอนไปแล้ว แต่ถ้ามันไม่ถอน
ครบทุกรสชาติเลยนะครับผมทั้งแดนชายและหญิงให้ติดตามกันแน่นอนครับผม
ถ้ายังไม่ถอน ดึงกลับได้
แจ้งแจ้งอันนี้อยู่ธนาคารไปแล้ว
น้องฟุกหล่อเหมือน
โทรศัพท์ใครเนี่ย
จางจริงเฮ้อโอ้ยขอบคุณครับดาราหนังจีนชัวร์เลย ขอบคุณนะครับ ขอทุกคนเลยขอบคุณครับ ครูหล่อมากค่ะครูครูไหน
ครูไหนครับไม่มีครูนะครับอยู่ตัวนี้
ให้น้องให้น้องให้น้องโอมแนะนำตัวหน่อยจ้าน้องโอมแนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฟองไปทุกทุก
ไหนใครขาดเหลืออะไรบ้าง
พูดไปเลยพูดไปเลยแนะนำให้พี่ๆไหมครับ
เตรียมตัว
ชื่อน้องโอมนะครับเพิ่งมาอยู่โตเกียวมิวสิกได้ห้าวัน
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ครับผม อายุยี่สิบสองนะครับ ฝากพ่อพ่อแม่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 ติดตามน้องโอมด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่ สิบหก เจอกันครับขึ้นเป็นนนตุ่น อี พี ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ
เดี๋ยวต้องไปทำไป ไปไปไปแต่งตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาแล้วไว้เจอกันนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ อ๋ออันนี้ของค่ายเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้ฝ่ายข้าวไม่ได้ขึ้น
สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ
น้องซ้อนมอเตอร์ไซค์เสื้อไป
ไม่เป็นไรพี่
สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม ซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี ห้าสิบสี่นะครับผมวันนี้แสดงที่ตะวันแดงนะครับผมตะวันแดงมหาสารคามนะครับ ไลฟ์ใน อี พี ที่ห้าสิบสี่นะครับผมไลฟ์ใน อี พี ที่ห้าสิบสี่ แล้วก็จะได้รับชมที่ นครราชสีมานะครับผมแล้วก็ อี พี ห้าสิบสี่เรานะครับผมหลักๆเลยเป็นเพชรนนตุ่นนะครับผม อี พี เพชรนนตุ่น ห้าสิบสี่แสดงวันไหนคะ คันเพชรนนตุ่นวันที่สิบหกครับผมแต่ว่าอันเทือนี้เขาพิเศษนะครับผมพิเศษหลายนะครับผมพิเศษหลายย้อนว่าซื้อเมื่อนี้นะครับผมซื้อวันนี้ได้ดูทั้งตะวันแดงนะครับผมแล้วก็นครราชสีมาแล้วก็
ไหนใครเหลืออะไรบ้าง
อี พีเพชรนนตุ่นนะครับผมรับชมสามวันเลยนะครับ
เติมอะไรไหม
เวลาได้นอนยังลูกอันกลับมากับ เตรียมของออกมาเลยนะครับผมเตรียมของอาบน้ำแล้วก็ออกมาเลยนะครับพวกคันเด็กก็ได้นอนมาน้ำรถนี่นึงนะครับ
อุ้ยพูดอะไรออกไว้อ่ะ ไม่เป็นคำอุทานนะครับ
เวลาไม่เห็นองตองแท้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมก็สามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผม ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมรับชมทั้งสามวันเลยนะครับผม
คอยบอกท่านโซกินอะไรต่ออยู่
นี่ไปไหนดูมาจากมีครับผมมีตอนห้าทุ่มนะครับ
ใช่ครับผม
วันนี้เป็นคอนเสิร์ตน้องยูรีกับพี่ชอปเปอร์นะครับผม
ใช่
ได้เลยครับวันนี้สนุกมากนะครับผมสคริปต์วันนี้
ใช่
แอบ spoil ก่อน
แอบ spoil แอบ spoil นะครับ แอบ spoil วันนี้นะครับผมสคริปต์แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับผมปรับเปลี่ยนเพื่อความสนุกนะครับผม สวัสดีนะครับผม
ป้าไม่ยอมปล่อยว่า
ห้องกสิเดี๋ยวเราจะกสิได้ไปเตรียมชุดนะครับผมเตรียมชุดเพื่อไปทำการแสดงที่มหาสารคามวันนี้นะครับผมแล้วเราก็จะขี่รถไปที่เอ่อกรุงเทพเลยนะครับผมมีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ครับผมมีเซอร์ไพรส์อะไรเราติดตามได้เลยนะครับผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนี้มีเซอร์ไพรส์ตลอดนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ
ไปทำคอนเทนต์เลย ได้
เจอกันหน้าจอได้ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณมากๆที่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมใครซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ
ความเก๋วันนี้ได้ใส่ก่อนมีนาค่ะ
อี พี ที่เท่าไหร่ลูก อี พี ที่ห้าสิบสี่ครับผม อี พี ห้าสิบสี่เพชรนนตุ่นได้รับชมทั้งสามวันเลยนะครับผมซื้อวันนี้รับชมเอ่อมหาสารคามนะครับผมตะวันแดงแล้วก็เอ่อนครราชสีมาแล้วก็วันที่สิบหกนะครับผมวันที่สิบหกกันเพชรนนตุ่นเฮาครับวันนี้เรามีถ่ายโปสเตอร์นะครับผมโปสเตอร์วงใหญ่นะครับผมโปสเตอร์วงใหญ่ของเรานะครับผมสิออกมาเป็นจังไดก็รอติดตามเลยเลยเด้อพี่น้อง ที่ตอนนี้เพิ่นกำลังถ่ายอยู่บ่บ่อยากให้เบิ่งบ่อยาก spoil ปานใดนะครับมันเป็นชุดโชว์ชุดหยังของเพิ่นนะครับพี่ครับผมพี่พี่แดนหญิงนะครับผมพี่พี่แดนหญิงเราก็เตรียมตัวแล้วนะครับผมศิลปินเราก็ทยอยถ่ายเรื่อยๆนะครับพี่พี่แดนหญิงพี่พี่แดนชายนะครับผมก็ทยอยแล้วนะครับผม